สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบาวสอนสตอรี่นะครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับผม ตอนนี้ก็ มาถึงทุ่งหนองนาลุงพลแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าคนโกหกทุกคน เด็กเลี้ยงแกะ เสียงหัวเราะเขาไม่ชอบเสียงเขา คือมาขัดจังหวะนะกำลัง
แคนตาลูปมาด้วยนะครับมา ที่แคนตาลูปมาจากอำเภอพนานะครับ
ฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเขาต้องเลี้ยงแท้เดี๋ยว อ่ะ
เดี๋ยวเอา
อ่า
แคนตาลูป
ทำคลิป เดี๋ยว
ไปฝากป้านะครับ ไปฝากป้า
เดี๋ยวเปล่าว่า โอ้ย
เขากำลังทำอะไรกัน
ไปไปมาสัตว์อะ ไปเนี่ย
ป้า เขาจุ่มเป็นอย่างกัน
ไปจอย อ่านะ อ่า ฉันเริ่มใหม่แล้ว บอกว่าไม่ชอบเสียงหัวเราะป้า ก็ป้าก็แค่ล่อเสือ ล่อเสือออกจากถ้ำ อยากจะคุยกันไม่รู้จะคุยอะไร
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มีแคนตาลูปมาฝากครับ
จ้า อ่ะเอาเลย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 ได้คนทานได้หมด
อ่ะแอดมิน
โอเคขอบคุณค่ะ
นะ ทานด้วยกันครับผม
อ่าคุณอาอิสระพลามด
นี่นะครับ
ขอบคุณนะคะนะ
คุณลุงกำลังทำงานนะกับพี่ชัยนะฮะ
อ่าพอเราทำคลิปแบบนี้ใช่ไหม
พี่ชัยสวัสดีครับวานุสวัสดีครับ
มันก็เหมือนกับว่าอ่ามันบอกว่า
โอ้
เอ้ยมา
เก้าอี้ปริศนาครับ
ตอนนี้ก็ต้องเอาลุงบ่าวขึ้นคอนเทนต์แล้วกันเพราะว่ามันทำตั้งแต่เมื่อเช้านั่นแหละไม่ใช่คอนเทนต์แต่เป็นความรู้สึกเมื่อเช้านี่นะ เขาก็บอกว่า เออลุงหว่างเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย อ่า คุณป้านี่เสียอะไรคะ มารวยโชคเจริญขอบคุณค่ะ ป้าเสียอะไรคะแหม อ่าว่าเสียอะไรถึงไม่พูดใช่ไหม จริงๆคลิปเมื่อเช้าเนี่ย ถ้าคนไม่โง่นะ ดูออกนะว่าเสียอะไร แต่ในเมื่อโง่แล้วจะเปิดสมองให้นะ ถ้าฟังคลิปเมื่อเช้าก็จะรู้ว่าเสียอะไร เสียใจ ง่ายๆนะ มันเสียใจแค่แค่นั้นเอง นะพี่ใหม่ฉลาดนะเนี่ย
นี่นะฮะ
เออปากบอกดังแป๊ะด้วยเวลาดูอะ
ก็บรรยากาศนะครับ
ดูให้มันลุกถึงความรู้สึกสิจะได้ไม่ต้องมาถามว่า
ดูแล้วน่าจะเป็นชั้นวางของนะฮะ
นะเสียนะเสียอะไร
ลุงสวัสดีครับ
เออ ง่ายนิดเดียวเลย
ครับผม เดี๋ยวไปฝากยายฮันนี่นะครับ
เสียใจเสียหัว นะ
ไอเอาฝากป้าแล้วครับแคนตาลูป
แต่จะบอกว่าเออ
ครับผม
เขาเรียกว่าถ้าจะให้โกรธอะไรอะไรพวกนี้นะมันมากมายกว่านั้นมันไม่มันไม่ไม่แน่นอน
อันนี้เดี๋ยวไปให้ยายฮันนี่นะฮะกับพี่ชิดนะฮะ โอ
ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแต่เสียใจ
้
แค่เรากลับมาแล้วก็
โอ้พร้อมแอร์หรือยังบ่าวนุ จัดแอร์หรือยังยังครับ
เราเราไม่ได้ปกครอ้
โอ
งไม่ห่วงเขา
นี่นะครับ ติดตั้ง ฉนวนกันความร้อนนะครับ ผนัง พี ยู โฟมนะครับ สวยๆ เหมาะกับแอร์ น่าจะเหมือนแปด บี ที ยู นะครับ ขนาดนี้ กว้างนะครับ นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จะกินแคนตาลูปไหม เอามาฝากยายฮันนี่ เดี๋ยวให้ยายฮันนี่ปาดสู่กินเด้อ สวัสดีครับยายหนิง สวัสดีครับยายฮันนี่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องปองปายอ่ะมีมาจะรูปมาฝึกจิต แบ่งกันเด้อ ปาดตัวหมูกินนี่นี่แหละมีฝากเพื่อน ครับผมหากมาฮอดเมื่อกี้นี่นะครับ ครับ ไปเอาเสื้อลืมเสื้อ นะครับ เอา พ่อเพื่อนมาดีครับ เอาแคนตาลูปมาฝากพ่อ
ขอบใจละ
ครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับกำลังร้อนนะครับ ร้อนอบอ้าวเลย ก็ฝากเป็นกำลังแรง Subscribe ฝาก ที พี Coffee ที พี Gogo ด้วยนะครับนะ แอดอดิศรนะฮะมาถึงแล้วนะฮะในช่วงบ่ายนะฮะทาง ไกลนะครับนะเพื่อทำภารกิจที่บ้านเสร็จนะครับผม
ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะฮะ
เอาอันนี้พับก่อนเนาะแม่เนาะ
ล่าสุดตอนนี้
เอาเหลือเจ็ดนาที
ร้าน
เหลือห้านาทีครับ
นะฮะยายฮันนี่และลูกสาวจะเปิดทำการขายอะไรนะฮะได้ไหมยาย ได้อยู่บ่โอ้
ตั้งอันนี้ก่อนไม่ค่อยก่อไฟหรอก
ตั้งอันนี้ก่อน
ฮะยังยังจะก่อไฟอีกบ่มีเตาแก๊สละกะ
ไม่ใช่ละแม่ไปเอาน้ำมาเลย้
โอ
นี่เด้แม่มา
นูฮะ ตอนนี้ลูกค้ามากดดันครับสองร้อยบาท
เหลืออีกห้านาทีครับ
โอ้โห
อีกห้านาทีครับตอนนี้นะครับ
ฮะลูกค้ากดดันมากเลยอ่ะแปดนาทีวะ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้น
เอาถ้าเกิดเพิ่น
เอาพอ
ทำช้ากว่าห้านาทีผมไม่จ่ายตังค์
อ่ะ ฮะวันเกิดไผ่เพิ่นเว้า
ไม่ได้เกิดไผ่เราเกิดอยากกิน
วันวันวันเกิดโอ้ครับโอ้โอ้เหมาสองร้อย เกิดเกิดอยากจะเหมาขึ้นมา
มาซอยกันแม่ถามแม่ลูกเจ้านะ
โอ้
โอ้ก็สีเดือดวันนี้ครับผมสีบริจายเงินครับเบิ่งส่งแล้ว
ฮะ ป้า
สีบริจายเงินครับเบิ่งส่งแล้วนี่ครับ
ครับครับ
ใช้น้ำบักหลายหนึงบัดนี้
ฮะ เอาแล้วเอาแล้วคือคืนมากเลยตอนนี้ฮะ
กลายเป็นลิงอุตังอุตังแล้วนะฮะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
<laughs>
เป็นไปได้ จะขนของไปไหนนี่
ดู
ไอ้หยังน่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเด้อ
มาดู
ยาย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 
เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้ว
แก๊สทำไมอ่ะยายนี่ปิดไปก่อน
อ้าวทำไมต้องปิด
ยายนี่คอยพ่อได้คุยน้ำเจ้าคอยเออยายนี่อยู่นี่
โอ้ย
หมอคือเอียงแถแล้วลูกเอามาทางไหนยังน้อยได้นั่น
บ่ตรงบ่ตรงเออ ฮะ
คือทำอะไรนะเนี่ย
โอ้เขากำลัง
ทำอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัดผม
เขากำลังตัดผม
กำลัง กำลังตัดผมอยู่
เออใช่ใช่ลุงจิม
ฮะ
พอดีอาชิตบอกว่าเอาที่หนีบผมมาด้วยนะ
อ๋อ
โอ้ มาทำให้ต้นอ้อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
สูตรลับ
ฮะ
สูตรลับสูตรลับสูตรลับได้
คือรับไม่รับแล้ว
มี
รับแล้วนี่
บอรับละละมือนี่
สมุนไพรสมุนไพร
โอ
ผมจองนะครับ
้
ผมจองวันงานนะครับสองไม้
อ่า
เฮ้อ
โหเอามาเป็นเข่งเลยบ่เดี๋ยว้
โอ เป็นเข่งเลย
มันมีสูตร
นี่ค่ะ
สมุนไพรด้วย
มันจะหอม
ลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นนึ่ง
เจ้าไปเอาใบมะกรูดอยู่ไอ้นั่นมาใส่อีก
อยู่ไหน
อืม
อยู่แถวแถวครัวน่ะเด้ต้นมีต้นหนึ่งนั่น
ใช่ใช่เอาไปมะกรูดมา
อ๋อตรงข้างสระน้ำเก่านะ
ใส่ใส่ตะไคร้ไม่พอต้อง
อ่า
อ่า
ใส่ใบกะเพราด้วย
ใช่
เออใบกะเพราอีก
มีผักไหมครับนี่
จะหอมมากอันนี้คือสูตรของ
นี่ค่ะ
ฮะ
สมุนไพรเลย
มีกะเพราด้วยเหรอ
ต้องใส่กะเพราด้วย
โอ
ใช่ใช่กะเพราด้วย
ใส่ตะไคร้ตะไคร้นี่เอาเป็นยาวเลยไม่ต้องทำแบบนี้
้
ไม่เป็นไร
อือฮึ
เออ
อยู่หลังสวนเรายัง
ใส่เป็นยาวแล้วทุบมันจะหอมมาก
ลูกๆเริ่มงงแล้ว
เออจ้ะ
เอากะปิมาใส่ด้วย
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอันนั้น
ฮะ มีกะปิด้วย
และลวกเส้น ด้วย ก๋วยเตี๋ยว
โอ้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
อ่านึ่งฮะนึ่ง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 
อุ้ยนี่นี่นี่ไม่น้อยๆนี่เป็นแต่แซ่บเนื้อนะนี่
เฮ้ยอันนี้มันแก๊ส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 น่ะมัน
เนื้อเอ็นเนื้อ
เนื้อเนื้อ
จะเป็นเอ็นน่ะเนาะ
โอ้
โอ้ยประเดิมด้วยสองร้อยบาทของหนุ่มน้อย
เด็ด
โอ้
โอ้สตอรี่
ประเดิม
อะไรจะไม่ได้จ่าย
ครับ
หนึ่งร้อยบาทบอก
ตังค์แล้วนี่ผมผมฉัน
หนึ่งร้อยสองร้อย
ผมทำเงื่อนไขไว้แล้วแปด
สอง
สองร้อยบาท
นาที
สองร้อยบาท
ถ้าแปดนาทียังไม่เสร็จเนี่ยผมผมไม่จ่าย
แปดนาที
โอ
ประเดิม้แล้ว
ย
ไปทำช่วยลูกช่วยหลานไป
นี่ขนาดยังไม่ได้นึ่งเลย
เหลืออีกตอนนี้เหลืออีกสองนาทีห้าสิบ
เหมาซะแล้ว โอ
อ่าน
ทำไมอ่ะ
้ย
เขาให้ดู
ลูกชิ้นอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ
ใช่แล้วเพราะลูกชิ้นเขามีรสชาติดั้งเดิมแล้ว
เขาทำมาจากบ้าน
อ่า
เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะชูรสก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ซึ่งผมเห็นแล้วอยู่ในกระปุกข้างหลังนะฮะ
เออเราไม่รู้ว่าเขามีสูตรเด็ดอะไรแต่เรากินไม่ได้เราจะถามคนที่เขากินได้
ลูกสาวยายฮันนี่มาฮะ กระปุกใหญ่มาก
แต่ลูกชิ้นนี่ก็แค่
นะอย่าหัน เอาตอนนี้หมามาบอกว่าคอยจ้องแล้วคอยจ้อง
มันก็กินได้แล้วตอนนี้คือมันสุกมาแล้วนะครับแค่
เออ
คอยจ้องแล้ว
มาอุ่นให้มัน
สีเข่าขาเลยเจ้า
มันร้อนๆนะครับแล้วก็กินร้อนๆกัน่เฉย
นี
ต่อไปนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปหาลูกชิ้นข้างนอกแล้ว
โอ้ เอฟ ซี
ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้อง
แดดร้อนยานี้แดดร้อนโอ้โห
อ๋อ
อันนี้
อ่ะแล้วแล้วแล้วเตาเตาเตานี้จะเอาไว้ทำอะไรยายฮันนี่
มา
ก็ไว้ไว้นึ่งนี่แหละแต่ตอนนี้นะมัน
อ๋อ
ๆไม่
ด่วนนะ
อ๋อ
อย่างนี้
ดวนดวนดวน
ด่วน
ถ้ามีเตาแล้วเราก็ปิ้งด้วยดิ
เพราะว่าวันนี้วันประเดิมใช่
ทำ
อืม
ใช่
ทั้งปิ้งทั้งนึ่ง
อืม
แรกแหกหมานวัน
เผื่อบางคนเขาชอบปิ้ง
ใช่ บางคนชอบปิ้ง
อ่าบางคนชอบนึ่ง
อืม
เออ
ถ้างั้นยายฮันนี่ก็ดังดังเตาไว้รอเลยเนาะ
นี่ อันนี้ฮันนี่ตัวจริงนะอันนี้นะไม่รู้ไปไหนละ
อุ้ยอันนี้เหรอตัวจริง โอ
ไหนไหน้หันหน้ามาหน่อยอันนี้ไหนตัวจริง
อันนี้คือหลังจากที่ไปทำดั้งมา
เอ๊ะ
ลุงลุงจิมอันนี้คือหลังจากที่ไปทำดั้งมา
เออนี่แหละ
เออ
ก็เลยสวยขึ้น
สวย
มาแล้ว
แบบนี้
ขึ้นเยอะ
เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
ถ้าทำอย่างนี้แบบนี้ได้เนี่ยผมก็จะให้อยู่บ้านทำด้วยแบบนี้เนี่ยถ้าทำออกมา
เออ
<laughs>
ถ้าทำออกมาเป็นอย่างนั้นเรายังไม่ทำหรอกนะ
เออ เซลเซลกันเล่นนะฮะ
มามิว มาทำช่วยไปลูก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มามิวมาเร็ว ต้นอ้อเร็วๆๆต้นอ้อมาช่วย
เออมามาช่วยมาช่วยพี่พี่ทำ
ขายลูก
แม่ค้าคนใหม่แม่ค้าคนใหม่
เออ
ร้านวันแรก
แกะออกแกะออก
สองร้อย
เหมาแล้วสองร้อย
เออ
เอาลูกอันนี้นี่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 
ผมผม
เอาแกะใส่นี่
ไม้เท่าไหร่นะ
ไม้ละสิบบาท
ไม่ ขายถือแค่
สองร้อยก็เลยเศร้าไหม
โอ้ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาท
โอ้แม่เจ้า
เรียงเรียงโน่นก็ได้ เรียงโน่นเออเรียงใส่เลยเรียงอ่ะพาพากันเรียงเร็ว
ไม้ละสิบเหรอ ผมขอสองใหม่นะ
นี่ โอ้
ขอเงินหน่อย
ไม้ละสิบบาทพอสองไม้
สาวค่อยเผื่อจะแกะได้นี่โอ้
มีบอกว่าถูกแล้วทำไมบอกเอาสองไม้
จะมันพอลูกสาวเด้
นี่น้องต้นอ้อแกะมาแล้ว เอฟ ซี ว้าวสาวน้อย
ต้นนี่น่ารักมากเลยต้นอ้อเลย
อ่า
นี่
นี่
ลูกพอชิดนะทำงานนะฮะ
อืม
นี
ทันทัน่กันลูก
ต้นอ้อนะครับ ต้นอ้อเอามิวนะ
อืม อืม
เปิดธุรกิจใหม่ยายฮันนี่นะนะทุกคนประเดิมวันแรกเลย
เปลี่ยนชื่อ
ธุรกิจใหม่
อืมมา
พรุ่งนี้ก็
ลูกชิ้นนึ่ง
มีออเดอร์ยังยาย
ฮะ
ยังเลยหาหาหาให้ด้วยนะ
พรุ่งนี้
อืม
ยังไม่ได้เอาเลิศเด้อเลย
โอ
ยังไงสองร้อยผมก็เอาเอาไว้พรุ่งนี้ไง
เดี๋ยวยังยัง้ไม่ออเดอร์
เออ
อ๋อไว้กินพรุ่งนี้วันนี้นึ่งไว้เฉยๆก่อน
อ๋อ
ผมเร่งเรื่อยๆได้เฉยหรอก
มายาย
อ๋
อ๋อ
ยายฮันนี่
อ
แต่ก็จะชิมก่อน
เฟรมหน่อยเลยมาถือ
จ้า
นะ
โทรศัพท์ให้
ยายไปรุ่น
มาดูว่าพรุ่งนี้จะมีออเดอร์ให้ยายฮันนี่หรือเปล่านะจ๊ะ
ไปนู่นนู่น อืมร้อนร้อนร้อน
อ่ะอ่ะเข้าร่มเข้าร่ม
เอฟซีท่านใดสนใจจะ
เออ
นะ
อุดหนุน
อุดหนุนแม่ฮันนี่นะ
อืม นะ
ก็
แม่ใส่แล้ว
มาย้ำมาเป็นสี่คนนะ
เออ
อันนี้หมู
ถือตะโทรศัพท์เอาไม่สิโทรให้ถือให้
อืม
เออถือให้เล่าเนี่ยเนี่ยเอาไว้กับ
เออ
อืม
มาไปทำช่วยลูกช่วยหลาน
จิตก็ได้ เออ
มันจะได้หมันหมันเฮงๆวันนี้วันดีวันที่ห้า
วันดี
เออห้าเดือนห้า ห้าห้า
อ่า
ห้ายี่ห้า
ใช่มา นี่เอาเอาเก็บใส่กันวันนี้โอ้ยคือเขาขายดีแท้
อืม
นี่
อ่าอ่าอ่าแกะให้อ่ะ
ผมจอดเด้อ เอาลูกชิ้น เนื้อ สองไม้
ผมจองแค่สามไม้นะครับที่เหลือก็ใครอยากกินก็กินได้
อืม
โอ
เลย
โอ้้
หันหน้ามาหันหน้ามาเอ้
มีผักอยู่บ่ยาย
ฮะ
ย
มีผักแก้มอยู่บ่
มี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 กระหลำอยู่
เอ้ยตะ ตะหันหน้ามา
อืม
ถ้าผักยายต้องมีมะระ
อืม
กะหล่ำแตง
อืม เออ
อืม
สลัด
โอ้โห
จ้า
นะครับแล้วก็โหระพา
โอ้โหโอ้โห
ถั่ว พริกแห้ง
ถั่วฝักยาว
โอ้โห
พริกขั่วพริกแห้งอ่ะ
เยอะจัง
โอ
ใช่
อื้ ม
แล้วก็มีกระเทียม
แตง
อืม
เออ
แตง
แตงนี่คู่กันเลยกับกะหล่ำเลย
นี่นะ
แตง
ถ้าใครไม่อยากกินแบบเอ่อลูกชิ้น
อืม
ผักชีใบเลื่อย
นึ่ง อันนี้เราก็เอามา
อือหือ
ผักชี
ยำกับวุ้นเส้นก็ได้นะ
โอ
อืม
โอ
เออ บอกว่า
้
้
สั่งยำ
ยำลูกชิ้น
ยำลูกชิ้นใส่วุ้นเส้นให้หน่อย
โอ
ครับ
เราก็จัดให้ได้นะ
้ โอ
พูดซะเห็นภาพน่ากิน้มาก
ถ้าเกิดเรามีผักเยอะๆนี่จะเป็นคล้ายๆอยู่อุบล
อืม งั้นงั้น งั้นทำเป็นร้านยำไปเลย
แบบยืนกิน
อ่า
ไปงั้น
เจ้าต้อง
คือเรา
ดีนะ
มีร้านยืนกินนะยาย
ยืนกินก็คือลูกค้ามาก็
เออลูกชิ้นยืนกินอ่ะ
ลูกชิ้นยืนกินบ่
จกจก
โอ
เออ
ต้วยต้วยต้วยเลย
้ สง
เจ้าจะเจ้าจะคิดทีผักเด้อ
สงสัยจะ
ไม่ได้คิดทีผักแล้วมี
เออ
เออ
ยำยำใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะนี่
นะ
โอ
เอา
ลูกชิ้นยืนกินครับไม่ต้องไปถึง
เราจับมือกันนะคะ
โอ้
ออเดอร์นี่ให้มัน
บุรีรัมย์แล้ว
งั้น
ใช่
รอดก่อนนะยาย
งั้นเจ้า
อ่ามากินที่สกลนครนะ
เจ้าเฮ็ดยำไปด้วยเลยค่ะ
ได้ถ้ามีออเดอร์มาก็ยำให้ได้นะคะ
ทำเครื่องยำไปเลยงั้น
วันนี้มีผักอะไรมั่ง
เออ
วันนี้มีแต่ผักกะหล่ำ
อืม
โอ
เออไป้ไปเราไม่สั่งแล้ว
อืมอ้าว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่ง
พรุ่ง
พรุ่งนี้
นี้
นี้
จัดเต็มแน่
นะคะพรุ่ง
เอ
หนึ่งกะหล่ำสอง
นี้จัดเต็ม
อ
ใบโหระพา
อืม
จ้า
สามพริก
อ่า
จ้า
อืม
สี่
กระเทียม
กระเทียม
จ้า
อืม
อันนี้ถ้าเกิดอยากเอาแบบอุบลนะ
ถ้าเจ้ามาแบบนี้เจ้าเนี่ยรวยเลยขายของอ่ะ
อืม
จ้า
ยายเคย
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกินอยู่อุบลไหม
เออ
ไม่เคยค่ะ
เออถ้าอุบลน่ะคือเขายืนกิน
เดี๋ยวใส่ชื่อใหม่นะ
จ้า
ใส่ชื่อ
เขา
อืม
ใหม่นะ
ยืนกินลูกชิ้นยืนกิน
ใช่
ลูกชิ้นยายฮันนี่ยืนกิน
อืม
อุบลศรีเกตเนาะ
โอ้โห
เออ
ที่จะมีแบบนี้
ยำ
งั้น
ประมาณนี้
ด้วยนะคะยำค่ะยำค่ะ
งั้นเอาเป็นน้ำแข็งใสของหวานรวมมิตรยืน
นี่นะคะ
ยืนกิน
กินด้วยไหม
เนี่ยเวลาพี่แอนปั่นปุ๊บพี่แอนก็เทใส่
ลูกชิ้นยืนกิน
เราจะจับมือกันเดินนะคะด้วยกันยำลูกชิ้นใส่
กระมังแล้วก็ ลูกค้ามาก็จ้วกจ้วกจ้วกเลย
วุ้นเส้นนะคะ
อ่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้
นะครับเนี่ย
เอฟ ซี
นี่นะคะ
นี่ร้านแตกอีก
นี่นะคะ
มี
แล้ว
อ่า
ยำด้วยนะครับ
มียำวุ้นเส้นด้วยนะคะยำวุ้นเส้นใส่กับอ่า
อ่านะเอฟซีท่านใดเนาะนะฮะต้องการสนับสนุนน้ำแข็งใสของหวานรวม
ลูกชิ้นนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
มิตรลูกชิ้นนะคะก็ติดต่อได้เด้อ
ค่ะ
จ้ะ
กี่นาทีถึงจะได้กิน
อ่า
นี่
ประมาณน่า
โอ้
ไม่นานค่ะ
จะประมาณยี่สิบ
ตอนนี้โอ้ stop
ยี่สิบนาที
เปิดตัว
ประมาณ
คลิปไว้แล้ว
เออ
โอ
เออ
้
อันนี้ก่อนขอเป็นทุนก่อนเส้นไว้เส้นไว้
เซ็นไว้
เส้นไปเส้นไป
เส้นไหว้ก่อน
เส้นไว้ก่อน
เฮ้ยนี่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 
ยังดีนะไม่ยืมทุน
นี่
นี่อะไร
น่ะ
โอ
นะผัก้ขึ้นช่าย
ผักขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
โอ้โหสูตรเด็ด
ตังโอตังโอ
ฮะ
สูตรเด็ดเลยต้องโหต้องโห
ตังโอ เออบางบางภาคเขาเรียกตังโอ
อื
เอ
ม
โอ้
ออ่ะอุ้ยคุณลุงมองใหญ่เลย
โอ้ลุงอยากรอกินแล้วลุงรอกินแล้วโอ้
โอ้ ยคุณลุงมองใหญ่เลยโอ้ยหอมไปถึงนู่นเลย
ลุงรอกินแล้ว งามใดสิได้กินวันนี้
นะ
นะคุณลุงรอ
อ่ะโอเคนะ ลุงบอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ
ชิมรสนะ
ประมาณนี้ทีเจอกันใหม่ครับ
โอเคนะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ผมจองสองไม้นะ
สองไม้ก็ได้นะครับ
สองไม้นะ
อ่าซองไม้ก็ได้
ส่งไม้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
ส่งไม้ก็ได้
เดี๋ยวผมไปกินข้าวรอดีกว่า
ลูกชิ้นเจก็มีนะครับ
เบิ่งทรงแล้วน่าจะประมาณอีกสั้กสามสิบนาทีนะครับ
โอ
ใช่ไหมยาย
โอเคครับ
น่าจะประมาณสามสิบ
ประมาณ
ครับ
นะครับกว่าจะร้อนกว่าจะ
อย่าลืมนะครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อันนั้นกันนะ
กินลูกชิ้นเสร็จอย่าลืมไปสั่ง ที พี Coffee
นะครับ
อื
เออ
ม
ด้วยนะโอเค
เข้าเลยนะครับผม
ที พี Coffee นะโอเคครับสวัสดีครับ
เสร็จที่มาก็มาอุดหนุนได้ที่หน้าร้านแอดชิปปากเปนะครับนี่
ครับผมรอกินลูกชิ้นนะครับอร่อยอร่อยนะฮะ
ก็จะมีลูกชิ้น แซ่บๆนะครับรอท่านอยู่นะครับสำหรับใครหิวนะครับก็มาลองท้องก่อนเนาะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ฝากทีพีคอฟฟี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ที พีโกโก้เสื่องปู่ปาริจิตนาคราชนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว สามสิบนาทีผมค่อยมาลองกินเบิ่งเด้อยายเด้อ